อ่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมชมแม่เหล่าวัวลานวัว แม่เดิมๆที่ว่าเหลืออยู่ห้าแม่ พอจะ เข้าไปในยุ่งไหม วิ่งเลยใช่ไหม
เขาได้เข้านู้น
เขาเขาได้ไหม
ได้
เออถ้าได้จะเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวใครช่วยจับให้ผมหน่อย เปิดบังเพินจับผมหน่อย เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาชมแม่เหล่าวัวลาน เหล่าเดิมๆนะครับ ที่เหลืออยู่ห้าแม่ตอนนี้มีตัวไหนมั้ง
เขาเลิกแล้วเหรอ
ยังไม่พอ เพราะเด็กคนต้องเที่ยวหรืออะไร
ห่างๆก็ได้
ไอ้หน้านี้ตวงเนี่ย
ตัวนี้ก็ใช่ใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้ครับตัวแรกนะครับเนี่ย
นั่นไอ้แดงนั่นตวงแดงเขาวง
ไปละ ดูใกล้ยากเนาะ
ไม่ไม่
เอออย่างว่าวัวฝูงตัวเดียวจะเป็นอย่างเงี้ยเข้าใกล้หน่อยจะวิ่ง
นู่นท้ายนู่นตวงนู่นน่ะ
อะไร
นู่นน่ะท้ายน่ะไอ้นนนนู่นน่ะ นู่นน่ะที่อยู่นู่นน่ะ
ริมสุดรถเลย
อ่านั่นแหละ
เดี๋ยวนะ
พวกนี้ซื้อมาใหม่
ไหนตัวไหน
เนี่ยชุดเนี้ย ซื้อใหม่ทั้งนั้นเลย
อ๋อเนี่ย อ๋อนี่ชุดใหม่หมดเลยเนาะ
ฮะ เนี่ยเนี่ย ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ นู่นตวงน่ะนั่นน่ะ คนเศร้าอ่ะนะ
ตัวคนสองนี่ก็แม่ดั้งเดิม
อืม
ลูกแม่ดั้งเดิมนะครับเนี่ย
รีแดงนั่นน่ะ
แทงตัวไหน
ติดกันนั่นน่ะ
อ๋อติดกันเลยนะนะ
อืมห้าตัว
อืม
แล้ววันนั้นก็ซื้อมาใหม่หมดนู่น
ตัวนี้ใช่ไหมที่ว่าติดกันตัวนี้ใช่ไหม
อ่า
อ๋อที่ติดกัน
อ่า
ข้างหน้าข้างหลังเลยใช่ไหม
อ่า
อ๋อนะดั้งเดิม สามสี่แล้วเนาะ ตัวตัวเขาสูงเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ อืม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 
นอกนั้นซื้อมาใหม่หมด
วันนี้ซื้อไปหมดซื้อซื้อวันนี้อย่างที่บอกกันเริ่มทยอยซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่
แก้วซื้อมาได้ต้องสามปีแล้ว
อ
ทยือยซื้อมา
ม อืมอืม ก็ก็ลุงลุงยงเป็นคนซื้อเองใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ผมขับมาเขามาซื้อ
อืมอืม
นู่นน่ะอีนู่นน่ะลูกเก่งมากเลยนะเขาซื้อมานะเข้าวงนู่นนะ
อ๋อเหรอ ลูกกับเจ้าของเก่าเขาใช่ไหม
มา
เขามาเก่งที่นี่เหรอ
ครับ
ได้ได้ได้มานานอย่างเขาวงแล้ว
ก็สามปีแล้วมั้ง
อ๋อก็ให้ลูกประมาณสามชุดอะสามตัวเอ้ยสามชุด
สามสี่ปีมั้ง
เหรอ
ลูกออกมา วิ่งทุกตัวเลย
เหรอ อืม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 
ออกมาวิ่งทุกตัว
เราเราเราที่ไหน ไม่รู้เหมือน
ผมให้ดู
กันต้องถามลุงยงเนาะลุงยงอาจจะรู้
นี่นี่ก็วิ่งดีเนี่ยลูก
ตัวไหนตัวไหน
เนี่ยไอ้เนี่ยไม่ไม่แก่
อ๋อตัวนี้เหรอตัวนี้ก็เราเราเราที่ซื้อมาทีหลังใช่ไหม
ลูกเออลูกก็ เนี่ย อ่าซื้อมาที่หลัง
อืม
ซื้อมาที่หลังที่ที่เห็นลูกมันเก่งนะนะ
อืมอืม
มีตวง
ที่ขายออกไปแล้วก็คนคนคนซื้อเขาเล่าให้เขาเราฟังกันนะ
ครับ
ครับครับ
นู่นตวงนะนู่นนู่นก็เก่งอีด่างนู่นน่ะ
ตัวไหน
น่ะอีด่าง
หอยด่างนั่นใช่ไหม
เออนะลูกอ่ะลูกก็เก่ง
นี่นี่ก็ซื้อแม่แม่เราซื้อเข้าเจ้าตัวเนี้ย
เนี่ย พ่อก็ซื้อมา
อ๋อ อืมอืมใช่ลูกเขาไม่อยู่ข้างกันนะ
เออนั้นลูกเขา
ลูกของน้องตัวเมียเนี่ยตัวเมียเป็นตัวเมีย
ตัวเมียตัวเมีย
อืมอืม ก็หมายความว่าลูกที่ออกจากคอกนี้ก็ที่เรารู้ว่าเก่งไม่เก่ง
นี่เออนี่ตัวเราเราเราเออเรานั่นเดิมนี่ไงอีน้ำหมอม
ตั้งเดิม ตัวไหนตัวไหน ตัวตัวนี้ตัวนู้นตัวนู้นใช่ไหม
เออ ตัวเนี้ยเนี่ย
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมสะพายแร่งอยู่ตัวนี้
เออ เฮ้ย
จุด
ตัวนั้นเด็กติดตูดอีเนี่ยนั่นน่ะน่ะหันหน้าน่ะ
อ๋อตัวแดงนี่ใช่ไหม
เออ
อ๋อตัวแดงกับตัวเนี่ยเอ๊ะ ตัวแดงนี่ก็ใช่ตัวนั้นก็ใช่
อ่ะ
อ่าเราดั้งเดิม เราดั้งเดิมนะครับตัวนี้ ก็ถือว่า ลูกที่เกิดจากคอกนี้ก็ที่ส่วนใหญ่ก็จะคนที่ซื้อไปเล่าให้เราฟังว่าลูกมันวิ่งอะเนาะ
นี่นี่เราตะคูนตัวเนี้ย ไอ้นี่ก็ เออดั้งเดิม ดังเมื่อก่อนเนี่ยดังไข่ลุงดังมากเลย
เนอะ
อืมผมก็ได้มา ซื้อเข้ามาได้ตัวหนึ่ง
อืม นานได้มานานเลยตอนนี้
นานแล้วซื้อมา
พอๆกับเราดั้งเดิมนั่นเลยใช่ไหม
ครับพอๆกัน
อ๋อ
แต่เราตะคูน มัน มันดังแค่ไอ้ด่างไก่ลุง
เรือตัวเดียวเหรอ
เออ
นอกนั้นก็เงียบๆไปเลยใช่ไหม
นอกนั้น เออเงียบอยู่
อืมอืมอืม
แล้วมาอยู่ก็ ตัวผู้ไม่ให้มีออกเต็มเป็นตัวเมียตัวเมีย
เหรอเราก็เลยนี่เลยเนาะ
อืม
โอ้เนาะ พูดง่ายทางกำนันไม่ได้เล่นตอนนี้ก็มีหลานเล่น
ครับลาดเล่น
หลานเอาไปเล่น
อืม
หลานเอาไปเล่นก็ดีทุกตัวเลยเนาะ
ดี
อืมอืมอืมการติดตามผลงานก็เราส่วนใหญ่ก็ก็จะรู้จากคนที่เราเอ่อที่เขาซื้อจากเราไปส
ครั่บ
วนใหญ่ก็จะรู้ตรงนั้น
ครับ
แต่ก็คืออย่างที่ เรานั่งคุยกันก็คือวิ่งทุกตัวเนาะเออไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ เออเออเออ นี่นะครับคือเราวัว
นี่พ่องัวผมก็เพิ่งจะคัดมาได้ไม่ถึงปีแล้วเนี่ย
ตัวนี้ใช่ไหม
เออตัวเนี้ย
อืม
พ่องัวซื้อมาหกหมื่น
อื
เมื่อก่อนเราไม่ได้เน้นเรื่องของวัวเลย
อย่างที่ลุงยงพูดนะไม่ได้เด่น
ได้นะ
ทั่วไปทับธรรมชาติด้วย
พอ ที่พอ พอมันออกลูกโตหน่อยมันทับกันได้มันก็ทับกันอยู่ในนี้
ด้วยทับกันทำธรรมชาติเขาอะ
<laughs>
ออกมาแต่วิ่งมึงไง เออแปลกเนาะแปลกแปลกแปลกมากเลย ส่วนใหญ่ที่ตามที่ผมไปถ่ายท่านผู้ชมคงจะรู้แหละเพราะว่าแม่เราเนี่ย ที่ลูกออกมาเป็นวัวลานส่วนใหญ่เขาจะเน้นพ่อเน้นแม่ละนะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ใช่
อืมอืมแต่ที่นี่ พ่อนี่ไม่เน้นก็มันหลังๆนะที่บอกเนาะหลังๆนี่ก็อาจจะ
เออนู่นนะตัว
หาพ่อดีๆมาหน่อย
นู่นนะตัวหนึ่งคือตอนนั้นคนแก่อยู่บ้าน
ตัวไหนตัวไหน
ตัวดำสุดท้ายสุดด้วยนะ
อ๋อรุ่นรุ่นตัวนู้นเลยใช่ไหม
เออนะนั่นนั่นจะเอาติดเชื้อหน่อยๆนะเพราะแม่เขาไปทับเชื้อไง
อ่า อ๋อ อ๋อวัวเชื้อเออใช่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 
เออ แต่แต่ ยังไม่มีผลงานเพราะลูกเพิ่งจะออก เออ
อืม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 
เพิ่งจะออกลูก
อืมอืม
เป็นงัวสาว
อืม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  อืม โอ้ ตอนนี้ก็มีมีลูกแต่แอร์นี่ส่วนใหญ่ตัวเมียแล้วป่ะเนี่ย
ส่วนมากตัวเมียเยอะอืมแต่ตัวผู้ตัวไม่ต่ำสองหมื่น
ตัวเมียเนาะตัวเมียเยอะ
หมื่นห้าเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ตรงนั้นนะนะ ถ้าถ้าเป็นตัวผู้ราคานี้ก็ประมาณหมื่นห้าพันต่ำเนาะ
ครับ
อืมอืม แต่ส่วนใหญ่ตรงนี้เป็นตัวเมีย
<laughs> เมียเยอะ
ก็ ใครที่ติดตามผลงานก็มาดูก็อยากจะ มาดูที่บ้านเลยเนาะพอรู้ว่า
ครับ
มีเราก็มาดูที่บ้านว่ามีลูกไหมถ้ามีลูกขอซื้อได้เลย
ครับ
รู้ไงตรงนี้เพราะว่าไม่ไม่ได้โพสต์ไม่ได้อะไรพูดง่าย อยากอยากอยากมาขอซื้อลูกก็มาที่บ้านอ่ะ
<laughs> ครับ
ถ้ามีก็ได้ถ้าไม่มีก็ ก็คือต้องรอนะพูดง่ายเนาะ
ครับ
ต้องรอก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับคือแม่เหล่าโบราณของยายผงนะครับที่ เป็นอีกเหล่าหนึ่งนะครับที่ อ่ามีโบราณออกไปแล้วก็ ดังแล้วก็ดีทุกตัววิ่งทุกตัวนะตรงนี้นะครับ ครับ นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็ให้ทางท่านกำนันสุชาติ พาชมแม่เหล่าโบราณนะครับเหล่ายายผง อ่าซึ่งมี คือเมื่อกี้ก็ดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าวัวเขาจะตื่นๆนิดนึงเนาะตื่นๆนิดนึงก็อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ผมก็จะพยายามซูมไม่เห็นนะครับ
ครับ
ตรงนี้ อ่านะครับ แล้วก็ แม่เหล่าโบราณ ของ กอกอยู่แกงกระจานตอนนี้ก็เหลือจากที่บอกมีเท่าไหร่นะตอนนี้ เจ็ดแปดแม่เนาะ ทางท่านกำนันลี
ครับ
ที่บ้านเหลือติดตุ้ม
ถ้าเป็นสายนี้ก็มีแค่สี่แม่ครับ ที่ลูกของมันนะครับ
อ่าลูกของมันเหลืออยู่สี่
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็มีเหล่าอื่นเหล่าอะไรไหมที่ว่ามี
มีก็ซื้อตอนนั้นก็
มี
ก็ให้พวกที่เป็นวัวผ่าซื้อนะครับ
อืมตอนนี้มีที่ที่บ้านมีแม่เหล่าประมาณเท่าไหร่
เป็นเป็นวัวไถแบบนี้นะครับ
อ่าวัวแม่เหล่าวัวลานพวกนี้
ก็ประมาณตอนนี้ก็ ห้าหกสิบแม่ครับ
โอ้เยอะเหมือนกันเนาะมีมีเหล่าไหนบ้าง
ที่ที่ที่ได้ไปนะครับส่วนมากก็แถวนั้นก็ได้จากพวกลูกล้านเขาก็พวกน้าป้อมแล้วก็เขาแดง
อ่า
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ให้พวก
ละ
พวกที่เล่นหัวส่วนมากจะได้เขาซื้อให้เราพวกประธานแกะบ้านใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็ บางแอนท่าแรงอย่างเงี้ย สมัยสิบกว่าปีนะที่ให้เขาซื้อหัวเปล่าให้
เออ เออ อ๋อ
ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆวัวมันมันเพิ่งจะผมว่ามันอาจจะถูกถางบ้างแต่ว่ามันแรกๆมันก็ ไม่เท่าไหร่
อืม
ครับ วัวพอได้ขวบมันก็จะได้
อืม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 
ก็ซื้อแรกๆก็ประมาณยี่สิบตัวเองสมัย
สมัยโน้นนะเนาะ
ปีห้าหนึ่งนะครับ
อืมอืมอืม
วัวสาวๆวัวบางทีก็เป็นแม่บ้าง
อืมตอนนี้ก็มี
แต่ไม่ค่อยได้ขายเป็นตัวเมียนะผมว่าผมตัวผู้ก็ขายไปไปเล่นอย่างนี้
อ๋อ
ครับ
ก็มีประมาณหกสิบแม่ก็ตอนนี้มี ลูกแกลูกอะไรมีคน ขายแถวไหนมั่งหรือยังทางทางไหนเอาไป
ส่วนมากก็อยู่แถวกันยอดแถวป้าเนี่ยครับ
แถวบ้าน ที่มาเอานะ
เขาจะมีลานซ้อมเยอะเขาก็ซื้อไปฝึกซ้อมกัน
อืมเพราะว่า
มันก็เริ่มดีขึ้นแหละ
เพราะว่ากำนันไม่ได้เล่นเองก็เลยต้องถามว่าใครเอาไปมั่งอย่างเนี้ย
ครับ
อ๋อ
ลานก็มีบัวที่อยู่ที่คอกผมเองลานเล่นอยู่หลายตัวครับผมช่วยโน้ตอะ
อ๋อคุณหลานเอาไปเล่นเหมือนกัน
ผมก็ตามตามไปดูแต่ว่าไม่ได้แสดงบทบาท
อืมแต่ก็จะได้อยู่นะ
ก็พอได้
พอได้ใช่ไหมเพราะเป็นเป็นเราเป็นเราอื่นด้วยแล้ว
ครับ เป็นทั่วๆไปครับคือเราเราใช้เวลานานแล้ว
อืม อืม
ผมว่าคนเลี้ยงวัวมันมันมันเหลือ ไม่ค่อยไม่ค่อยหมดเวลาเราเป็นผู้นำขายวัว ช่วยงานมั่ง
ใช่ใช่เออเออเข้าใจเข้าใจ
มันมันช่วยได้
ครับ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  ครับอย่างตรงนี้ก็อย่างของ เราเยผงที่อยู่กับท่านวรรณชูชาตินี่ก็ประมาณสามสิบสามสิบกว่าแม่เนาะสามสิบกว่าแม่ก็อย่างที่บอกเราเยผงก็มีประมาณห้าตัวตรงนั้นก็เราที่ที่วิ่งวิ่งละ ไปซื้อซื้อมาเพิ่มเนาะ อืม
ก็ลูกมั่งอะไรมั่งก็สิบประตัวนะ
จะ สิบกว่าตัวเนาะจะจะ
ครับ
ลุงงงจะซื้อเพิ่มไหม ไม่ถึงไม่เราเนี่ยจะซื้อเพิ่มไหม
ไม่ไม่ซื้อแล้วแก่แล้ว
พอพอละ พอละ
พอแล้วนี่ก็ยกให้เขาให้กำนันเขาหมด
อ๋อตอนนี้จะยกให้เป็นกำนันของกำนันหมด
เออตอนนี้ให้เขาไปแล้วให้กำนันหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อตอนนี้ยกหมดแล้วตอนนี้
ยกหมดแล้วเราไม่ไหวแล้ว
อ๋ออ๋อ
ให้เขาเลี้ยงแทน
โอเคครับตรงนี้ก็ สุดท้ายนี้ทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยนะก็ต้องขอขอบคุณโป้งนะครับที่นำ นำพามาชมแม่เหล่าโบราณของยายผงที่ทุกท่านรู้ทราบกันดีแล้วก็นำพาหลายๆท่านนะที่เป็นเหล่าของยายผงเนาะ ที่ท่านทุกท่านมีหลายๆท่านก็โอกาส ก็อาจจะมีขอไปชมที่บ้านนะท่านกำนันลีที่ที่ไหนนะ
สับยอดครับ
สารยออาจจะขออนุญาตไปชมที่บ้านด้วยอาจจะมีแม่เหล่าอื่นด้วยอะไรพวกเนี้ย
ครับ
อยากไปดูเหล่ายายผงที่อยู่ที่โน่นเป็นยังไง
ครับ
นะอาจจะไปนั่งคุยกันเพิ่มเติมตรงนู้นแล้วก็เราของหนังของกอกเนาะที่แก่งกระจาน ตอนนี้ก็ มีเหล่าของยายผงเหล่าเดียวใช่ไหมมีเหล่าอื่นไหม มีเหล่าเดียวเลยเจ็ดแปดแม่นั่นเถอะอ๋อก็ น่าจะเป็นครั้งต่อไปนะเดี๋ยวไปชมขอไปชมที่ที่คอกนะตรงนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มานั่งพูดคุยตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านบ้านเกาะตะพุธนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับเมื่อกี้ก็ได้นั่งคุยกับทางท่านกำนันสุชาติแล้วก็ทาง ลุงประยงซึ่งเป็นคู่ชีวิตของยายผงนะครับ ก็นั่งพูดคุย เรื่องประวัติความเป็นมานะครับแต่เบื้องแต่พอดีว่าทาง ยายผงขออนุญาตเรียกยายผงเนาะ ก็ท่านก็ไม่สะดวกที่จะไปนั่งคุยก็พอดีผมจะกลับก็เห็นท่านอยู่ก็ขออนุญาตนิดหนึ่งเนาะมานั่งคุยนิดนึง
ใช่ใช่
อ่าขออนุญาตนิดนึงว่า เหล่ายายผงว่าเป็นยังไง เหล่ายายผงว่าอย่างที่ ตอนได้เหล่ายายผงมาเนี่ยแต่งงานกับทางลุงยงยังแต่งแล้วเนาะแต่งแล้ว
แต่งแล้วแต่งแล้ว ก็ไปเที่ยวลาน
อืม
ไอ้เพชรกันไงตอนนั้นนะนะ
อืม ครับครับ
แต่นี่เขาด้านเขาก็เลยไปอยู่ป่านู่น
อืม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 
เขาก็อยู่บ้าน
ครับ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  ก็มีแม่เราแรกๆที่นั่งคุยก็คือได้มาตัวเดียวนะแม่เราดั้งเดิมเนาะก็แพร่พันธุ์ขยายพันธุ์
ใช่
ขยายพันธุ์มา ยายยายผงนี่เลี้ยงวัวเองไหมวัวฝูงเมื่อก่อนเนี่ยแรกๆเนี่ยเลี้ยงเองใช่ไหม
ใช่
เลี้ยงถึงอายุเท่าไหร่ตอนที่แต่งงานแล้วถึงอายุเท่าไหร่ หรือว่าเลี้ยงจนลูกโต พอลูกโตก็ไม่ได้เลี้ยงละอ๋อตอน ตอนที่เลี้ยงมีมีวัวเท่าไหร่ตอนที่เลี้ยง วัวฝูงอะ
หลายตัวเหมือนกัน
ที่ถึงถึงถึงร้อยตัวไหม
ไม่ถึงอ่ะ
ประมาณ
อืมประมาณ
สี่สิบห้าสิบตัว
ใช่
อ๋อก็เป็นเป็นแม่เหล่าวัวลานทั้งหมดเลยไหม
อืมเรามั่งไม่ใช่เรามั่งจะบอกเขาบอกว่า
อ๋อเหล่ามั่งไม่ได้เหล่ามั่งทั่วทั่วไปด้วย
ใช่
อืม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 
เลี้ยงแต่งัวไทยนะงัวเชื้อไม่ได้เลี้ยง
เลี้ยงเฉพาะวัวไทยอย่างเดียววัวเชื้อไม่ได้เลี้ยง
ไม่เลี้ยง
อ๋ออืมอืมอืม
เอาแต่งัวไทยอย่างเดียว
ครับครับครับวัวอื่นไม่มีเลย
ไม่ไม่เอาเลย
อืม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 ก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็นเหล่าวัวลานอีกเหล่านึงนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมคงจะทราบแล้วว่าเราในผงในวงการวัวลานก็ อ่าทุกคนรู้จักกันดีนะครับแล้วที่นั่งคุยกับท่าน กำนันสุชาติก็บอกว่าออกไปจากคอกได้วิ่งทุกตัว วิ่งทุกตัวเลยเหล่านี้แล้วก็ที่สำคัญอย่างอย่างอย่างที่ผมแปลกใจมากก็คือพ่อพันธุ์เนี่ย พ่อพันธุ์นี่ไม่ไม่ได้เน้นเลยพ่อพันธุ์มายังไงเนี่ย พ่อพันธุ์ในฝูงอ่ะนะครับก็ทับกันธรรมชาติแต่ลูกออกมานี่วิ่งนะตามที่ลุงยงเล่าให้ฟังว่าวิ่งทุกตัววิ่งทุกตัวเลยก็ถือว่าแปลกแปลกมากนะแปลกมากเลย
ใช่ ใช่
นะครับตรงนี้นะท้ายนี้ก็ ทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยก็ต้องขอขอบคุณยายผงนะครับ กรุณา ที่ที่ว่าจะไม่ได้มานั่งคุยกัน ก็ได้มานั่งคุยกันตรงนี้ตรงตรงคลิปสุดท้ายนะครับ
ใช่ใช่
ขอบคุณมากขอขอบคุณมากครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับครับสวัสดีครับ